ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆคนนะคะ นานมากๆแล้วนะคะ ไม่ได้มานั่งคุยกันแบบนี้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ยังอากาศยังดีอยู่นะคะ ก็ไปเดินข้างนอกไปทำโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วถ้าเกิดอากาศไม่ดีหนาวๆ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ย ก็จะมานั่งคุยกันในห้องนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาพูดคุยทักทายแนะนำคอมเมนต์ต่างๆนะคะ คลิปนี้แหม่มก็อยากจะมาอธิบายเกี่ยวกับคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ว่า แหม่มเนี่ยรักที่จะเป็นทาสอยากจะย้อนยุคไปรอห้าแหม่มอ่านแล้วก็อึ้งนะคะแหม่มก็เข้าใจนะว่าพี่เขาแบบอยากจะแนะนำหรือว่าตามดูคลิปแหม่มแล้วแบบหมั่นไส้ที่แหม่มดูแลลุงเยอะเกินแล้วมาบ่นให้ฟังมาทำคลิปเล่าโน่นนี่นั่นให้ให้ฟังอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ความตั้งใจของแหม่มเนี่ยที่ทำคลิปเล่าเรื่องราวชีวิตคู่ของแหม่มกับลุงเนี่ยให้เพื่อนๆพี่ๆฟังหรือว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาฟังเนี่ยจุดประสงค์เลยก็คืออยากให้ดูว่าชีวิตบั้นปลายที่ใครหลายๆคนรอคอยเนี่ยว่าเออฉันเกษียณแล้วฉันจะไปเที่ยวโน่นไปเที่ยวนั่นฉันจะทำโน่นนี่นั่น คืออยากจะให้ดูว่าเกษียณแล้วเนี่ยบางทีก็ ไม่ไหวไปไม่ได้ละทำไม่ได้ละ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือหลายคนอยากจะมีสามีฝรั่งแก่ คิดว่ารวยคิดว่าสบายคิดว่าไม่ต้องทำอะไร แหม่มก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะสบายจริงคือรวยนะไม่รวยค่ะแต่พอมีพอใช้ไม่ลำบากอะไร แต่ความสบายเนี่ยสบายจริงสบายมายี่สิบกว่าปีเลยนะคะตอนนี้ที่แหม่มแชร์ให้ดูเนี่ยเป็นช่วงบั้นปลายแล้วค่ะ สำหรับคนที่คิดจะมีสามีแก่นะหรือว่าคนที่มีสามีแก่นะเนี่ย ชีวิตบั้นปลายแล้วแหม่มอยู่กับลุงมายี่สิบห้าปีนะคะเริ่มมีปัญหาก็คือช่วงเกือบเกือบสามปีหลังนี้นะคะเริ่มมีปัญหาเพราะว่า สุขภาพก็ถดถอยลงเรื่อยๆอายุก็มากขึ้นเรื่อยๆ บางอย่างที่แกเคยทำได้ก็ทำไม่ได้ขึ้นเรื่อยๆนะคะขับรถก็ไม่ได้ละเดินก็ลำบากแล้วมองเห็นก็ลำบากแล้วนะคะ แล้วมาเล่ามาแชร์ให้ฟังเนี่ยนะคะบางคนก็อาจจะฟังว่าบ่นนะ บางคนก็อาจจะดูว่าอืมดีนะที่มาแชร์มาเล่าให้ฟังฉันจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะคะก็แล้วแต่มุมมองแต่อยากบอกว่าจุดประสงค์หลักๆเลยนะคะแหม่มอยากจะแชร์ให้ดูค่ะ Life in Germany ชีวิตในเยอรมันของแหม่มนะคะก็มีหลากหลายอย่างนะคะแหม่มก็จะแชร์หลายๆอย่างแต่ช่วงหลังๆเนี่ยจะแชร์เรื่องชีวิตคู่เยอะมากนะคะถ้าเบื่อแล้วก็บอกนะเดี๋ยวจะไปทำอย่างอื่นเนาะ ก็นั่นแหละเพื่อนๆพี่ๆคือแล้วที่ พี่คนหนึ่งบอกว่าแหม่มรักที่จะเป็นทาสแหม่มอ่านแล้วก็ตกใจนิดนึงนะแล้วมาคิดทบทวนว่าเฮ้ยตัวเองเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ก็ ยังไงดีอะ สำหรับตัวแหม่มเองนะไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นทาส คือตอนที่อยู่กับลุงใหม่ๆนะคะแหม่มเต็มใจมากแล้วก็รักที่จะบริการไม่เฉพาะลุงนะคะ คือแม่ของลุงลูกแล้วก็หมายถึงว่าลูกของแหม่มเนี่ยนะคะน้องเจมส์แล้วก็ลุงแล้วก็ครอบครัวเพื่อนทุกคนนะคะแหม่มชอบบริการเขาชอบดูแลเขาชอบช่วยเหลือเขานะคะแหม่มเป็นแบบนี้ ก็ถ้าคนที่เขาไม่ชอบทำแบบเราเนี่ยเขาดูแล้วเขาก็จะขัดใจจะขัดตานะคะว่าก็เหมือนที่พี่บอกนะคะว่า เอ่อเธอรักจะเป็นทาสเธออยากจะย้อนยุคไปในรอห้า คือ อันนั้นก็มุมมองของพี่เนาะแหม่มไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องแหม่มก็เรียกพี่แล้วกันนะคะให้เกียรติเนาะ ก็อาจจะเป็นมุมมองของพี่นะคะแต่แหม่มเนี่ย ตอนที่อยู่กับลุงใหม่ๆนะคะตอนที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยแหม่มก็ไม่ได้บริการกันขนาดนี้นะแต่พอแหม่มแต่งงานปุ๊บมาอยู่ที่เยอรมันปั๊บตอนนั้นแหม่มก็ยังไม่ได้ทำงานนะก็คิดว่าหลายๆคนก็เป็นแบบนี้พอเรายังไม่ได้ทำงานเนี่ยอยู่ที่บ้านเขาเขาทำงานเราก็อยากจะบริการเขาเนาะอยากจะจัดโต๊ะให้สวยๆอยากทำอาหารให้อร่อยๆอยากจะแบบบริการอะคืออยากจะบริการให้เขารักให้เขาประทับใจเราก็ทำอาหารไทยให้เขาทานทำอาหารที่เขาชอบให้เขาทานแล้วก็ไปหาสูตรหาเมนูคือการที่เราบริการครอบครัวเนี่ยแม่ไม่มองว่าเป็นทาสนะคะเราทำด้วยความเต็มใจเราทำด้วยความรักแล้วถ้าเกิดมีคนว่าอ้าวทำด้วยความเต็มใจทำด้วยความรักแล้วมาบ่นออกสื่อทำไมมันเล่าให้ฟังทำไมว่าลุงงอแงอย่างงู้นอย่างนี้ไม่หากินเองไม่นู่นนี่นั่น คือแบบอยากจะแชร์ให้ดูว่า เนี่ยชีวิตบั้นปลายตอนนี้ดูสิแกไม่ทำอะไรแกไม่หยิบไม่จับไม่คือมีของให้กินก็ไม่ลุกขึ้นไปกินอะไรอย่างนี้แต่เมื่อก่อนแกก็ทำนะเมื่อก่อนนะอันนี้แหม่มอยากจะแชร์ชีวิตตอนนี้ให้ดูนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เราทำอะไรให้ครอบครัวให้คนที่เรารักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นสามีหรือเป็นใครเนี่ยถ้าเราทำด้วยความเต็มใจแล้วเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นทาสนะคะทุกคน ถ้าเกิดคิดว่าทำแบบนี้แล้วมันเป็นทาสย้อนยุคไปรอห้าเนี่ย การที่เราบริการพ่อแม่พี่น้องดูแลอย่างดีเนี่ยอันนั้นก็เป็นทาสเหมือนกันใช่ไหมคะคำพูดเนี่ย ทำให้เราเป็นทุกข์หรือเป็นสุขก็ได้นะทำให้เรามีความภาคภูมิใจหรือทำให้เราดูแย่ก็ได้นะคำพูดเนี่ย การที่เราดูแลครอบครัวอย่างดีอย่างเต็มใจเนี่ยแม่ไม่คิดว่าเราเป็นทาสนะคือเราทำอะไรให้เขาทานแล้วเขามีความสุขเขาชอบเราก็เต็มใจ แล้วก็อยากจะทำให้เขาทานอีกหลายๆแบบหลายๆเมนู ก็พยายามไปค้นคว้าหาเมนูต่างๆในสิ่งที่เราทำไม่ได้เนี่ยเราก็พยายามทำให้ได้เพราะว่ามีความสุขที่ได้ทำที่ได้ดูแลเขานะคะ คือ อย่าเรียกว่าเป็นทาสเลย การที่เราได้ดูแลลูก ดูแลสามี ดูแลครอบครัว หรือว่าใครสักคนที่เรารักเนี่ย อย่าคิดว่าเราเป็นทาส ถ้าเราไม่อยากทำ เราไม่เต็มใจ เราก็ไม่ต้องทำ แต่ถ้าเราทำแล้วมีความสุข เราก็ทำต่อไป แม่มทำแล้วมีความสุข แล้วก็ดีใจที่ได้ดูแลเขา เพราะ สิ่งที่เราทำไม่ได้เนี่ย เขาก็ดูแลเรา อย่างเช่นตอนที่แหม่มมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ยทำไมแหม่มถึงเต็มใจดูแลลุงทุกอย่างเลยนะคะ ทำอาหารการกินดูแลบ้านดูแลครอบครัวจัดวางที่โต๊ะ เพราะว่าแหม่มชอบแล้วแหม่มเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ไม่มี YouTube ไม่มี Facebook ไม่มีอะไรนะคะ เมื่อก่อนแหม่มก็ชอบถ่ายรูปถ่ายกับกล้องนะคะ แล้วก็ไปโหลดในคอมพิวเตอร์ในคอมพิวเตอร์แหม่มเนี่ยมีรูปเยอะมากแหม่มเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสังเกตเห็นนะคะแหม่มก็จะมีรูปเก่าๆรูปน้องเจมส์รูปลุงรูปโอมานะคะมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูก็ไปดึงมาจากคอมแล้วทีนี้ด้วยความที่เราชอบถ่ายรูปเราก็ชอบจัดโต๊ะดีๆชอบบริการอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วการที่แหม่มบริการสามีเนี่ย จัดโต๊ะให้วางนั่นครบเซตทุกอย่างเนี่ยแหม่มก็อาจจะ เคยชินมั้งคะเพราะว่าแหม่มทำงานที่โรงแรมนะแหม่มก็จัดแบบนี้แล้วชอบพอชอบแล้วพอก็มาทำที่บ้านด้วยแล้วลุงแกก็ชอบแล้วเมื่อก่อนนะคะเราก็ถือว่าแลกกันค่ะแหม่มดูแลสิ่งนี้ให้แกแกดูแลในสิ่งที่แหม่มทำไม่ได้เช่นงานเอกสารต่างๆขับรถไปไหนไกลๆเวลาแหม่มจะไปหาเพื่อนจะไปเที่ยวหรือว่าจะไปออกงานแสดงหรือว่างานสินค้าอะไรต่างๆทั้งที่เยอรมันและต่างประเทศลุงก็ขับรถไปให้แหม่มนะคะไม่ว่าจะตีหนึ่งตีสองมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะแหม่มต้องไปแสดงซึ่งไกลมากๆขับรถไปสี่ห้าร้อยกิโลเมตรน่ะ ไกลมากนะคะ ลุงยังขับไปให้แสดงตอนสามทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเสร็จแล้วก็มีงานต่อตีหนึ่งตีสองขับรถกลับมาบ้านนะคะ แหม่มมองจุดนี้ค่ะ ก็เลยอยากทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้หรือว่าไม่ชอบทำหรือว่าไม่อยากทำ ตรงนั้นที่เราทำได้เนี่ยก็อยากทำให้เขา ส่วนเขาก็ทำให้ในสิ่งที่เราทำไม่ได้มันเป็นการแลกกันค่ะชีวิตคู่ที่อยู่มาได้จนถึงวันนี้นะคะยี่สิบห้าปีเนี่ยเพราะว่าเรา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราแลกกันค่ะสิ่งไหนที่เขาทำได้แหม่มทำไม่ได้ เขาก็จะทำให้สิ่งไหนที่แหม่มทำได้เขาทำไม่ได้ แหม่มก็ช่วยเหลือเขา อย่างเช่นงานบ้านงานเรือนงานครัว งานดูแลครอบครัว แหม่มยินดีแหม่มเต็มใจทำแต่ที่มาเล่าเหมือนกับออกจะบ่นๆอย่างเงี้ย คือแหม่มอยากแชร์ให้ฟัง อยากแชร์ให้ดูว่าชีวิตของเราตอนนี้เป็นยังไง ในอดีตเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยแหม่มอยากจะมาแชร์ตรงนี้ให้ฟัง อย่าคิดว่าแหม่มรักที่จะเป็นทาสหรือว่าอยากจะย้อนยุคไปสมัยรห้าอะไรอย่างนี้เลยนะคะ แหม่มเกลียดความเป็นทาส แหม่มไม่ชอบ แหม่มไม่ชอบการแบ่งชั้นวรรณะ เธอเป็นเจ้านาย ฉันเป็นลูกน้อง เธอแก่กว่า ฉันอ่อนกว่า เธอต้องนอบน้อม เธอต้องหมอบ ต้องคลานไปหาฉัน อันนั้นเรียกว่าทาสค่ะ แต่อย่างที่แหม่มทำเนี่ย แหม่มไม่เรียกว่าทาส แหม่มเรียกว่าความรักค่ะ รักที่จะทำให้เขา รักที่จะดูแลเขา ตอนที่เขาดูแลแหม่มนะคะ ยิ่งกว่านี้อีกค่ะนอกจากจะขับรถไปทุกที่ไปไกลๆแล้ว อยากจะพาไปไหนเราขับรถไปไม่ได้ก็พาไปทุกที่ ไม่เฉพาะที่เยอรมันนะคะ ที่เมืองไทยก็เช่นกันค่ะ ลงเครื่องปุ๊บจับรถขับลงใต้เลยค่ะ ไปหาพ่อหาแม่ของแหม่ม ไปหาปู่หาย่า บางทีนะคะ แหม่มไม่ได้กลับเมืองไทยด้วย แกก็ทำให้เพราะแหม่มขอว่า กลับเมืองไทยเที่ยวนี้ไปเยี่ยมครอบครัวฉันด้วยนะ ไปหาปู่หาย่าด้วยนะ ไปหาแม่ด้วยนะ ลุงไปค่ะ แล้วก็เอาเงินใส่ซอง เขียนชื่อครบทุกคน ไปถึงก็แจกซอง ไม่ได้เยอะมากมาย แต่แหม่มบอกว่าบ้านเราไม่ต้องเอาดอกไม้ไปให้ ไม่ต้องเอาของขวัญไปให้ ถ้าจะให้ก็ให้เงินคนละเล็กคนละน้อยเขาก็ดีใจแล้ว อันนี้แหม่มแนะนำแก แกก็ทำ ตอนที่น้องเจมส์เล็กๆอยู่เมืองไทยกับยายนะคะ น้องเจมส์เล่นไฟค่ะ แล้วไฟก็เล่นไฟในห้องน้ำอะค่ะ จุดเล่นไปเรื่อยๆ แล้วยายก็ทำสวนอยู่หลังบ้าน แล้วไฟนั้นไปติดผ้าม่านในห้องน้ำ คือผ้าม่านในห้องน้ำที่เรากั้นอ่างอาบน้ำเนี่ย เป็น เป็นพลาสติกเนาะ เป็น เป็น เขาเรียกอะไร เป็นผ้ายางอะ แล้วไปติด แล้วก็ติดแบบเร็วมาก ยายอยู่หลังบ้านก็เห็นควันนะคะขึ้น คุณตาที่อยู่ข้างบ้านเห็นควันขึ้น โอ้โห คือเร็วมาก ไหม้ทั้งห้องน้ำ แต่ช่วยไว้ทันนะคะ คุณตาข้างบ้านเนี่ยวิ่งมานะคะ ช่วยกันทัน แล้วก็แจ้งมาทางแหม่มที่อยู่เยอรมันนะคะ ยายก็แจ้งมาว่าเจมอะเล่นไฟ ไฟไหม้ห้องน้ำ แหม่มทำงานกินเงินเดือน ซึ่งไม่อิสระเหมือนลุงที่เขาทำงานของเขาเอง แหม่มลางานทันทีไม่ได้ บินจากเยอรมันลงไปเมืองไทยทันทีไม่ได้ แต่ลุงทำได้ ลุงเก็บกระเป๋าซื้อตั๋วเครื่องบินบินกลับเมืองไทยทันทีเลย แล้วก็ขับรถจากกรุงเทพลงใต้ทันที แล้วก็ไปดูบ้านไปดูเจมไปดูแม่ของแหม่ม แล้วก็ไปซ่อมทุกอย่าง แล้วก็กลับมาเยอรมัน นี่แหละเหตุผลที่ทำไมแหม่มยังอยู่กับลุงได้ นี่แหละเหตุผลที่ทำไมแหม่มถึงบริการแกได้อย่างเต็มใจ นี่แหละ ที่แหม่มอยาก คืนให้แก ในวันนี้นะคะ ในสิ่งที่แกทำไม่ได้แล้ว และนี่แหละที่แหม่มยัง อยู่กับลุงแหม่มไม่ได้ใช้คำว่าทนอยู่นะคะ ถ้าทนอยู่เนี่ยมันคงไม่มีความสุขอะบางวันแหม่มก็มีความสุข บางวันแหม่มก็มีความทุกข์ ก็ปะปนกันไปนะคะ ก็แล้วแต่อารมณ์นะ อารมณ์แหม่ม อารมณ์ลุงแล้วแต่ คือบางทีข้างนอก ฝนตกมืดครึ้มหนาว อันเนี้ยจิตใจเราก็ห่อเหี่ยว อะไรนิดอะไรหน่อยเราก็จะรู้สึกเป็นทุกข์ รู้สึกเสียใจ รู้สึกเศร้านะคะ ส่วนเรื่องที่แหม่มเล่าเมื่อคลิปก่อนนะคะ ว่าแกไม่ยอมกินโมโหด่าต่อหน้าเพื่อน แหม่มก็ปล่อยให้แกอยู่คนเดียวสองวันเลยนะ ให้แกรู้ว่าสิ่งที่แกทำเนี่ยแหม่มไม่พอใจ แต่สองวันเนี่ย ก็เกินพอสำหรับแกแล้ว หลังจากสองวันแหม่มก็ไปพูดคุยกับแก แล้วก็บอกว่าสิ่งที่แกทำเนี่ยไม่โอเค แหม่มไม่แฮปปี้นะคะ แล้วก็รู้สึกอายเพื่อน แล้วก็เสียหน้ามาก ก็มีการขอโทษขอโพยกันไป แล้วก็เป็นปกติใช้ชีวิตปกติ หลังจากนั้นเราก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติต่อเหมือนเดิมในวันนี้นะคะ ก็มีความสุขอีกวันหนึ่งนะคะ นี่แหละแหม่มอยากจะมาแชร์ให้ดูว่า Life in Germany ของแหม่มเนี่ยอยู่ยังไงกินยังไงชีวิตครอบครัวเป็นยังไงทำงานเป็นยังไงข้างนอกเป็นยังไง ก็ ถ้าเกิดว่าแหม่มไม่ได้ไม่ได้ ตั้งชื่อช่องว่า Life in Germany เนี่ยช่องของแหม่มก็ดูจะเหมือนสเปะสปะอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ชื่อช่องของแหม่มก็ Life in Germany แหม่มก็อยากจะให้ดูหลายๆอย่างที่แหม่มใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ สุขบ้างทุกข์บ้าง มีปัญหาบ้าง ไม่มีปัญหาบ้าง ประสบความสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้างอะไรบ้าง หลายๆอย่างรวมกันอยู่ในนี้นะคะ ทุกคน แหม่มก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้าใจแล้วก็คอยติดตามแหม่มพร้อมคำแนะนำดีๆให้เสมอนะคะ ถึงแม้ว่าแหม่มไม่ได้ตอบคอมเมนต์แหม่มกดหัวใจให้แหม่มได้อ่าน ทุกคนก็เข้าใจนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจอีกครั้งนึงนะคะ ส่วนพี่ที่บอกว่าแหม่มรักที่จะเป็นทาสหรือว่าอยากจะย้อนยุคไปอยู่รอห้าแหม่มก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์พี่เหมือนกันนะคะแหม่มไม่ได้อยากยกคอมเมนต์ของพี่มาพูดให้เสียหายนะคะ แต่แหม่มอยากจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าทำให้พี่ไม่พอใจแหม่มก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะ ตอนนี้อ้าวจะดูนาฬิกาไม่ได้ใส่นาฬิกา ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะแล้วนะคะวันนี้ก็ทำงานบ้านไปเดินออกกำลังกาย
เข้าแล้วก็
รู้สึกดี รู้สึกมีพลัง รู้สึก นั่นแหละ มีความสุข <laughs> วันนี้มีความสุขเมื่อวาน เมื่อวานก็ไม่ทุกข์นะ วันที่ลุงด่าต่อหน้าเพื่อนอ่ะ คือเสียใจแค่แป๊บเดียว แล้วก็ดีใจ บางทีก็ชอบนะ เวลาลุงแกงอนอ่ะ เพราะว่าจะได้มีเวลาส่วนตัว ไม่มีใครมารบกวนนะ ก็ทำอะไร เอ่อ มากหน้าแต่งหน้า หรืออะไรก็แล้วแต่ คือ คือทำอะไรก็ได้อะ ไม่มีใครมารบกวน ถ้าเกิดว่าไม่งอน อยู่กันปกติเนี่ยแกก็จะเรียกนะไปนั่งดูทีวีด้วยกันไปนั่งข้างๆเหมือนที่เล่าให้ฟังนะแกชอบให้อยู่ข้างๆนั่งข้างๆเมื่อกี้ก็ไปนั่งดูทีวีด้วยกันกับแกแล้วนะคะไม่ต้องทั้งวันทั้งคืนแต่เห็นว่าอย่าลืมแกประมาณนี้นะคะแหม่มบอกว่าบางทีถ้าแกงอนก็ดีเหมือนกันนะก็คือดีไงคะแหม่มจะได้แบบอิสระตื่นเช้าไปเดินออกกำลังกาย ไปนั่งเล่นในสวนคนเดียวไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยกับใครแหม่มมาทำ YouTube เหมือนกับว่าแหม่มเป็นคนที่ชอบอยู่กับเพื่อนชอบคุยชอบปาร์ตี้ชอบเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวแหม่มชอบอยู่คนเดียวแหม่มไม่ค่อยไปเฮฮาปาร์ตี้กับใครนะคะก็นานๆจะไปกับเพื่อนสักทีหนึ่งอย่างเช่นมาดามเอมม่านะคะมาเนี่ยก็โอ้โหหลายเดือนแล้วไม่ได้เจอกันน่าจะสักสามเดือนได้แล้วนะคะก็เพิ่งเจอกันเมื่อวันก่อนส่วนฟาริดาเนี่ยโอ้โหยิ่งนานเข้าไปอีกนะคะ นานๆถึงจะได้เจอกันทีนะคะป้าพัดนะคะเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆที่รู้จักป้าพัดนะคะก็นานแล้วอ่ะเป็นเดือนแล้วไม่ได้เจอป้าพัดนะคะเดี๋ยวป้าพัดก็กลับเมืองไทยอีกกว่าจะได้เจอกันโน่นเลยค่ะคริสต์มาสแน่เลยนะคะทุกคนก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้าใจแหม่มนะคะขอบคุณมากๆจากใจขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ